EP.16 ณใต้ท้องทะเลลึก อาเชราเจ้านี่นะซุกซนจนเลยเถิดใหญ่แล้ว เจ้าก่อความวุ่นวายใต้ทะเลแห่งนี้ยังไม่พออีกหรือไงถึงได้ไปปั่นป่วนบนโลกมนุษย์ เจ้าสมุทรตำหนิบุตรชายที่ไม่รู้จักโตหนวดยาวสีขาวเป็นยวงสั่นกระเพื่อมขึ้นลงด้วยแรงโมโหเสด็จพ่อข้าผิดไปแล้วข้าขอโทษ อาเชราเอ่ยเสียงเศร้าระคนเสียใจที่ต้องจากมหาสมุทรมาอย่างกระทันหัน ท่านพี่ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วลูกของเรากลับมาปลอดภัยก็ดีแล้ว มารดาของอาเชราเข้ามาโอบกอดบุตรชายคนเล็กด้าวอยอความคิดถึง นางเป็นราชินีแห่งใต้ท้องทะเลนามว่า องค์หญิงมารีนาผู้มีดวงหน้าหมดจดงดงามความงามของอาเชราได้รับการถ่ายทอดมาจากนางนี่เอง เจ้าก็เป็นแบบนี้ให้ท้ายลูกจนเคยตัวซุกซนจนได้เรื่องทุกที เจ้าสมุทรพ่นลมหายใจออกมาแต่ก็ยอมลดเสียงลงเพราะเกรงใจภรรยา เสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกผิดไปลูกอกตัญญูนักลูกขอโทษ ร่างน้อยถลานั่งลงคุกเข่า ต่อหน้าบิดามารดาอีก ทั้งยังทำตาแดงๆทำเอาหัวใจพ่อแม่อ่อนยวบ เสด็จพ่อน้องเล็กสำนึกผิดแล้วขอเสด็จพ่อโปรดเมตตา องค์ชายดอริสช่วยขอร้องแทนน้องชาย เอาเถอะให้ถือเสียว่าเป็นประสบการณ์เพื่อการเติบโตของเจ้าอาเชราพ่อจะไม่ลงโทษขอบพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ องค์ชายอาเชรากระโดดลุกขึ้นแววตาเปล่งประกายดุจเดิม ไหนมาเล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมลูกขึ้นไปบนโลกมนุษย์ได้พบเจอสิ่งใดบ้าง จากนั้นอาเชราก็เจ้แจ้วให้มารดาฟังเรื่องราวทั้งหมดยกเว้นเรื่องที่เขาได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับมหาสมุทร2 เดือนต่อมา ขณะที่อาเชรากำลังช่วยพี่ชายจัดเก็บตำราโบราณตามคำสั่งของบิดาก็รู้สึกเวียนศีรษะขึ้นมาท่าทางเหมือนจะล้ม อาเชราเจ้าเป็นอะไร องค์ชายดอริสรีบเข้ามาประคองน้องชายเอาไว้ พักนี้ข้ารู้สึกเวียนหัวบ่อยๆ อาเชราตอบใบหน้าซีดเสียวงั้นเจ้าไปพักที่ห้องเถอะเดี๋ยวข้าให้คนนำยาไปให้ อาเชราพยักหน้ารับแล้วเดินกลับไปยังห้องบรรทมของตนในระหว่างที่องค์ชายดอริสเดินไปสั่งบ่าวไพร่ก็บังเอิญเจอกับพระมารดา เอาจัดห้องตำรากันเสร็จแล้วหรือองค์หญิงมารีนาเอ่ยถามยังไม่เสร็จเลยแต่น้องเล็กเหมือนจะไม่สบายมากข้าจึงจะมาสั่งบ่าวไพร่เอายาไปให้ที่ห้องบรรทม ตายจริงไปติดโรคมาจากพวกมนุษย์ หรือไม่เห็นทีแม่ต้องไปดูน้องเจ้าเสียแล้วว่าแล้วพระนางก็เสด็จไปยังห้องบรรทมของบุตรชายคนสุดท้องณห้องบรรทมองค์ชายอาชราแม่ได้ข่าวว่าลูกรู้สึกไม่ค่อยสบายเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง องค์หญิงมารีนา นั่งลงบนเตียงข้างๆบุตรชายเสด็จแม่ข้ารู้สึกเวียนหัวแปลกๆเมื่อเช้าก็กินข้าวได้นิดเดียวพอกินอีกก็อ้วกพระมารดาได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเครียดขึ้นมา ลูกมีอะไรที่ปิดบังแม่หรือไม่ อาเชราขมวดคิ้วไม่เข้าใจ ปิดบังเรื่องอันใดไม่มีนะพะยะค่ะ ตอนที่ลูกไปเที่ยวบนโลกมนุษย์ลูกได้ไปสมสู่กับพวกเขาหรือไม่ องค์หญิงมารีนาเอ่ยถามเสียงเครียด อาเชราใจหายว่าเขายังไม่ตอบแต่กลับถามว่า ทำไมเสด็จแม่ถามลูกเช่นนี้ เพราะอาการที่เจ้าเป็นอยู่คืออาการของการตั้งครรภ์ พระนางผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วอาการแบบนี้ไม่มีผิดแน่ คำตอบนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางกบาล เสด็จแม่ลูกเป็นบุรุษ จะตั้งครรภ์ได้อย่างไร เมื่อ 5,000 ปีก่อนเผ่าเงือกของเราอ่อนแอนักทั้งถูกล่าจากเผ่าต่างๆที่อยู่ใต้ทะเลลึก ทั้งถูกเผ่าอื่นจับไปเป็นทาสบ้างทำยาบ้างหรือเครื่องบรรณาการบ้างทำให้เผ่าเงือกเหลือน้อยมาก จนแทบจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ องค์หญิงมารีนาเริ่มต้นเล่าเรื่องราวในขณะที่อาเชราตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ พวกเราจึงซ่อนตัวศึกษาตำราฝึกฝนวิชาและเพื่อให้เผ่าเงือกเจริญรุ่งเรืองแผ่ขยายอำนาจได้มากที่สุด ปฐมราชาเผ่าของเราจึงถวายตัวเป็นทาสรับใช้เทพซุสซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุด ในจักรวาลแลกเปลี่ยนกับพรหนึ่งประการมารดาของเขาหยุดพูดไปสักพักคล้ายกับว่าไม่อยากจะเอ่ยถึงเรื่องนั้น อาเชราจึงเร่งเร้ามารดา พรหนึ่งประการนั้นคือสิ่งใดหรือพะยะค่ะ องค์หญิงมารีนาจึงเอ่ยต่อว่าพรข้อนั้นก็คือเงือกไม่ว่าจะเป็นเพศใด ให้สามารถกำเนิดบุตรได้เพื่อจะได้เพิ่มจำนวนประชากรให้ได้มากที่สุด และเร็วที่สุด ดักด้วยเหตุนี้ข้าจึงตั้งครรภ์อย่างนั้นหรือเหตุใดข้าไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน เรื่องนี้ผ่านมาเนิ่นนานแล้วอีกอย่างเมื่อประชากรเงือกของผู้เราเพิ่มมากขึ้นเงือกเพศผู้ก็มักจะจับคู่กับเงือกเพศเมีย เรื่องที่เงือกเพศผู้สามารถท้องได้จึงไม่มีผู้ใดกล่าวถึงอีก และเมื่อแม่ไม่คิดว่าเจ้าจะมีความสัมพันธ์กับบุรุษด้วยกัน ที่เจ้าพูดหมายความว่าอย่างไร เสียงดังราวกับฟ้าผ่าดังขึ้น ทำเอาเงือกหนุ่มและมารดาสะดุ้งจนต้องหันไปมองแล้วก็พบกับใบหน้าทะมึงทึงของเจ้าสมุทร ท่านพี่ท่านเสด็จมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนที่ไอ้เจ้าลูกไม่รักดีคนนี้ทำเรื่องงามน่าให้พ่อแม่อายเขาไปทั่วทั้งสามโลกตั้งครรภ์กับมนุษย์ เจ้าสมุทรไหวกระเพื่อมด้วยแรงโกรธเขากำลังจะไปตรวจงานห้องตำรา แต่บังเอิญเห็นบ่าวรับใช้รีบเร่งหายา จึงถามว่ามีใครป่วยเป็นอะไรจนทราบว่าอาเชราไม่สบาย เขาจึงรีบมาหาด้วยความเป็นห่วงแต่คิดไม่ถึงว่า จะได้ยินเรื่องที่น่าตกใจระคนเสียใจเช่นนี้ ท่านพี่ใจเย็นก่อนเพคะเรื่องแบบนี้ค่อยๆคิดช่วยกันหาทางออก องค์หญิงมารีนารีบเอาน้ำเย็นเข้าลูบผู้เป็นสามีพูดวันนี้ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยข้าจะอกแตกตายอยู่แล้วงามหน้านัก เจ้าสมุทรสะบัดหน้าหันหลังให้จนหนวดสีเงินอยู่ไหวกระเพื่อมเพราะเคยถูกมนุษย์แย่งคู่มั่นไป เขาจึงฝังใจจงเกลียดจงชังเผ่ามนุษย์ขี้เหม็นเห็นแก่ตัว อาเชราก้มหน้าหลบสายตาบิดาข้าไม่คิดว่าตนจะตั้งครรภ์ได้ นี่เจ้ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าท้องกับมนุษย์ เจ้าลูกไม่รักดี เปรี้ยฝ่ามือใหญ่ตบลงบนใบหน้าบุตรชายเจ้าสมุทรมองมือที่ตบหน้าบุตรชายแววตาสั่นระริก ลูกเจ็บมีหรือเขาจะไม่เจ็บ ด้วยเพียงแต่ครานี้เหลือทนจริงๆ องค์หญิงมารีนารีบเข้าไปสวมกอดลูกชายไว้ ท่านพี่ข้าผิดเองที่ตามใจลูกมากเกินไปจะโทษก็โทษที่ข้าเถอะ องค์ชายดอริสยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดทนไม่ไหวที่เห็นน้องชายถูกบิดาทำโทษ เห็นน้องชายร้องไห้จนตัวสั่นเทาแล้วรู้สึกสงสารยิ่งนักจึงเอ่ยออกไปว่า เสด็จพ่ออย่างไรเสียเด็กในท้องของอาเชราก็หลานของพวกเรามีเลือดเนื้อของเผ่าเงือกอยู่ครึ่งหนึ่ง เจ้าเลือกเอาจะเอาลูกมนุษย์หน้าขนในท้องเจ้าออก หรือจะยอมแต่งงานกับบุรุษที่ข้าเลือก ให้เพื่อกลบเรื่องที่เจ้าท้อง เจ้าสมุทรชี้คำขาด เสด็จพ่อลูกเลือกเก็บเด็กคนนี้ไว้จะอย่างไรเขาก็เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีเหตุผลอันใดที่เราต้องฆ่าเขาทั้งๆที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลก อาเชราร้องไห้สะอึกสะอื้นกล้ำกลืนฝืนทนยิ่งนักเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าการสมสู่กับมนุษย์จะทำให้ตั้งครรภ์ได้ และเด็กในท้องก็เกิดจากบุรุษที่เขารักจนสุดซึ้งจึงจำยอมให้บิดาบังคับแต่งงานดีกว่าพรากชีวิตลูกในครรภ์ในระหว่างที่วังใต้ทะเลลึกกำลังเตรียมจัดงานวิวาห์อาเชราก็เก็บตัวอยู่ในห้ององค์ชายดอริสเป็นห่วงน้องชายจึงเข้าไปเยี่ยม อาเชราข้าได้ยินว่าเมื่อเช้าเจ้าทานอาหารได้แค่นิดเดียวข้าจึงเอายาบำรุงมาให้ เมื่อองค์ชายดอริสเข้ามาในห้องบรรทมปลารับใช้สองตนที่คอยปรนนิบัติก็ย่อกายถวายคำนับองค์ชายก่อนออกไปจากห้อง อาเชรายังคงนั่งนิ่งบนเตียงดวงตาเหม่อลอยทอดเลยออกนอกหน้าต่าง หากถามว่าความทุกข์ระทมเป็นเช่นใดเขาก็คงจะตอบว่าเป็นเหมือนเช่นที่เป็นอยู่ร่างกายบอบบางยิ่งดูผายผอมมากยิ่งขึ้น น้องพี่ใกล้ถึงวันแต่งงานแล้ว หากเจ้าไม่ยอมทานอะไรเลยแล้ว เจ้าจะมีแรงเดินเข้าพิธีกับเจ้าบ่าวได้อย่างไร องค์ชายดอริส นั่งลงข้างๆน้องชายตักยาบำรุงป้อนถึงปากแต่อาเชรายังคงนิ่งเฉยเขาจึงจำยอมวางมันไว้ข้างๆเตียง เสด็จพ่อตัดสินใจบังคับให้อาเชราแต่งงานเพราะต้องการปิดข่าวเรื่องที่ท้องกับมนุษย์ ท่านพี่ข้าไม่อยากเข้าพิธีแต่งงานเสด็จพ่อไปคว้าเอาใครมาเป็นเจ้าบ่าวก็ไม่รู้เสียงผาแผ่วของอาเชราเอ่ยขึ้นดวงหน้าขาวซีด องค์ชายดอริสยิ้มให้เขาอย่างปลอบประโลม เจ้าสบายใจได้บุรุษที่เสด็จพ่อเลือกให้เจ้าย่อมต้องเป็นบุตร ในตระกูลสูงส่ง และเขาคนนั้น ต้องดูแลเจ้าได้เป็นอย่างดี แต่ข้าไม่ได้รักเขาข้ารักพี่สมุทรเพียงคนเดียวเท่านั้นลูกในท้องก็เป็นลูกของพี่สมุทร น้ำตาใสๆค่อยๆไหลออกจากหางตาการที่ยกใจให้บุรุษคนหนึ่งไปทั้งดวงแล้วไม่สามารถรักผู้ใดได้อีก หากต้องแต่งงานกับคนอื่นก็เหมือนตายทั้งเป็นทรมานไปชั่วชีวิตพี่สมุทรที่เจ้าพูดถึงคือคนที่ข้าเห็นเมื่อคราที่ไปรับเจ้ากลับทะเลใช่หรือไม่ องค์ชายดอริสถามใช่ อาเชราพยักหน้าพี่เข้าใจแล้วเรื่องมันก็ร่วงเลยมาจนถึงตอนนี้แล้วพวกเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ทางออกที่ดีที่สุดคือเจ้าต้องทนุถนอมตัวเองเพื่อลูกๆที่เกิดจากบุรุษที่เจ้ารักสิ้นคำองค์ชายดอริสก็ลุกขึ้นแล้วรีบเดินออกไปจากห้องน้องชายสุดที่รักของเขาเจ็บปวดมีหรือเขาจะไม่เจ็บด้วย องค์ชายองค์น้อยที่มักจะวิ่งตามเขาพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอันสดใสบัดนี้ไม่มีแล้ว อาเชรายกมือขึ้นลูบท้องตนเองเบาๆแม้ว่าตอนนี้ท้องของเขาจะยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ก็สัมผัสได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในนี้ น้ำตาก็พลันร่วงหล่นกลายเป็นไข่มุกร่วงพลูไม่ขาดสาย องค์หญิงมารีนาเห็นลูกชายคนโตออกมาจากห้องบรรทมของอาเชราก็รีบเข้าไปถาม ดอริสน้องชายเจ้าเป็นเช่นไรบ้างเจ้าเรียกกล่อมอาเชราให้รับประทานอาหารได้หรือไม่ นางเลียบเคียงถามตั้งแต่เกิดเรื่องครานั้นลูกชายคนเล็กก็ไม่ยอมออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียวอีกทั้งยังไม่ยอมทานอะไร วันแต่งงานก็จวนเจียนจะถึงแล้วนางเกรงว่าบุตรชายจะสิ้นใจก่อนถึงวันแต่งงาน องค์ชายดอริสได้แต่ส่ายศีรษะแทนคำตอบ องค์หญิงมารีนาเห็นดังนั้นได้แต่ทอดถอนหายใจ นี่เราจะต้องสูญเสียทั้งลูกทั้งหลานในเวลาเดียวกันหรือไม่ ข้าพยายามจนสิ้นทุกทางแล้วจิตใจของอาเชราบอบช้ำยิ่งนัก เจ้าพอจะมีวิธีช่วยน้องได้ไหม ความจริงแล้วเรื่องนี้หากเสด็จพ่อไม่มีอคติกับมนุษย์มากเกินไปก็คงไม่บังคับน้องเล็กแต่งงานกับเงือกเพื่อปิดเรื่องนี้ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วตั้งหลายสิบปีแต่พ่อของเจ้าก็ยังวางเรื่องนี้ไม่ลง ก่อนที่พวกข้าจะเกิดมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นหรือเสด็จแม่ ย้อนกลับไปสมัยที่บิดาเจ้ายังเป็นองค์ชายรัชทายาทได้มั่นหมายกับองค์หญิงแอเรียลจากทะเลใต้ แต่ยังไม่ทันจะได้เข้าพิธีกันหญิงแอเรียลแอบหนีไปแต่งงานกับมนุษย์ บิดาเจ้าเสียใจอยู่นานจนกระทั่งขึ้นครองบัลลังก์ถึงได้สู่ขอแม่จากทะเลเหนือมาแต่งงานด้วย องค์ชายดอริสเข้าไปกอดมารดา ข้าว่าเป็นเช่นนี้ก็ดีท่านแม่เป็นสตรีที่จิตใจงดงามอีกอย่างหากไม่มีท่านแม่ข้ากับน้องก็คงไม่เกิด เจ้าเด็กคนนี้ช่างปากหวานนักมาช่วยกันคิดดีกว่าจะช่วยน้องเจ้าได้อย่างไร ทางเดียวที่พอจะทำได้คือต้องไปเกลี้ยกล่อมให้ท่านพ่อยอมใจอ่อน หากเกี่ยวพันถึงมนุษย์ แม่เกรงว่าอาจจะไม่ง่ายนักหรอก องค์หญิงมารีนามีสีหน้าหนักใจไม่แพ้บุตรชายคนโต งานอภิเษกองค์อาชราวเป็นไปอย่างเรียบง่าย เพราะเจ้าสมุทรต้องการให้มีการตกแต่งโดยเร็วก่อนที่ท้องของบุตรชายคนเล็กจะป่องขึ้นมา ในขณะที่ด้านนอกกำลังคลึกครื้นด้วยบรรดาแขกเรือมาร่วมงาน อาเชรายังคงเก็บตัวอยู่ในห้องบรรทมวันนี้เขาสวมชุดสีแดง ประดับด้วยไข่มุกระยิบระยับเขานั่งอยู่บนเตียงใหญ่ที่ตกแต่งด้วยบุปผาใต้ทะเล ในวันที่เขาควรจะดีที่สุดกลับทุกข์ใจแสนสาหัสน้ำตาค่อยๆไหลรินออกมา ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นอาเชราสะดุ้งรีบเช็ดคราบน้ำตาออกคิดว่าพระมารดาคงจะมาตามไปเข้าพิธีแล้ว เสด็จแม่เข้ามาเลยพะยะค่ะลูกไม่ได้ลงกลอนประตูจากนั้นใครคนหนึ่ง ก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอ่ยเรียกชื่อเขาเบาแสนเบากลับให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างแสนประหลาด อาเชราพี่สมุทร หากชอบนิยายวายสนุกสนุกฟังทุกวันแบบนี้กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมนติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ